สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะเรียนวิชาพระพุทธศาสนา ในหัวข้อ การเจริญปัญญาแบบโยนิโสมนสิการ การเจริญปัญญาตามหลักโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการเป็นกระบวนการคิดวิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญญาที่เรียกว่า จินตามยปัญญา ซึ่งมาจากการประกอบคำสองคำคือ โยนิโสมาจากคำว่าโยนิแปลว่าเหตุต้นเค้า แหล่งเกิดวิธีทาง มนสิการหมายถึงการทำในใจการคิดคำนึงพิจารณา การเจริญปัญญา วิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการนี้ประกอบไปด้วยวิธีคิด 10 แบบดังนี้ 1. วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย 2. วิธีคิดแบบแยกแยะส่วนประกอบ 3. วิธีคิดแบบสามัญลักษณะ 4. วิธีคิดแบบอริยสัจสี่ 5. วิธีคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ 6. วิธีคิดแบบคุณโทษและทางออก 7. วิธีคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม 8. วิธีคิดแบบอุบายปลุกเร้าคุณธรรม 9. วิธีคิดแบบเป็นอยู่ในปัจจุบัน 10. วิธีคิดแบบ วิภัชวาท การคิดแบบโยนิโสมนสิการ แบบที่ 1 วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยคือพิจารณาสิ่งต่างๆให้รู้จักสภาวะที่เป็นจริง หรือพิจารณาปัญหาค้นหาหนทางแก้ไข ด้วยการสืบสาวหาสาเหตุและปัจจัยต่างๆที่สัมพันธ์ส่งผลสืบทอดกันมาเช่น ดังในตัวอย่างนะคะ ต้นไม้ที่เจริญเติบโตมีกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์ ถ้าถามว่าต้นไม้เจริญงอกงามเพราะอะไร ถ้าตอบแบบ มองเหตุอย่างเดียวก็จะตอบว่าเพราะเมล็ด เมื่อมีเมล็ดต้นไม้จึงงอกงามได้ แต่ถ้าตอบครอบคลุมทั้งเหตุและปัจจัย จะต้องตอบว่า เพราะเมล็ดและปัจจัยอื่นๆ เช่น ดิน การเพาะลงดิน การรดน้ำพรวนดิน อากาศ อุณหภูมิ สิ่งเหล่านี้ ทุกอย่างนะคะประกอบกันจึงทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามได้ วิธีที่2วิธีคิดแบบแยกแยะส่วนประกอบ เป็นวิธีคิดแบบแยกแยะสิ่งต่างๆที่เป็นองค์รวมออกเป็นส่วนประกอบปลีกย่อย โดยมุ่งให้เรามองเห็นสภาพของสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเช่น อวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปาก มือแขนเท้า ขาตับไตล้วนเป็นส่วนประกอบปลีกย่อยของร่างกายของคนเรา ซึ่งเมื่อพิจารณาก็จะเห็นว่าอวัยวะแต่ละส่วนต่างมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทุกส่วนก็จะต้องทำงานประสานสัมพันธ์กัน จึงทำให้เกิดเป็นรูปร่างของคนที่สมบูรณ์ วิธีคิดแบบที่3วิธีคิดแบบสามัญลักษณะ หรือวิธีคิดแบบรู้เท่าทันธรรมดาคือรู้และเข้าใจธรรมชาติหรือธรรมชาติของสิ่งต่างๆทั้งหลาย เข้าใจว่า ลักษณะธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายคือ อนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขังสภาวะที่ถูกบีบคั้น อนัตตาความไม่มีตัวตน สิ่งต่างๆทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีการแปรเปลี่ยนและดับสลายในที่สุด ไม่จีรังยั่งยืน วิธีคิดแบบนี้จะทำให้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป จนทำให้เกิดเป็นความทุกข์ ธรรมดาของโลก จะมี8ประการ ที่ทุกคนจะต้องพบเจอนะคะ ลาภ ยศสรรเสริญสุข และเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ดังตัวอย่างค่ะ เวลามีลาภมียศสรรเสริญสุข เราก็หลงลืมตัวมัวเมา ครั้งถึงคราวเสื่อมลาภเสื่อมยศ ประสบนินทาทุกข์ ก็เสียอกเสียใจตีโพตีพาย จะเป็นจะตายให้ได้ บางคนถึงขั้นทำลายชีวิตตัวเอง ด้วยความโง่เขลาก็มี วิธีคิดแบบที่4วิธีคิดแบบอริยสัจสี่เป็นวิธีคิดที่ต่อเนื่องมาจากการคิดแบบสามัญลักษณะ คือรู้เท่าทันธรรมดา ของสิ่งทั้งหลายเมื่อเป็นดังนั้นก็หาทางแก้ไขด้วยตัวเหตุปัจจัย โดยดำเนินการตามหลักอริยสัจสี่คือขั้นที่1กำหนดรู้คือ ทุกข์ คือต้องแจกแจงว่าที่เราทุกข์เนี่ยปัญหาที่เกิดคืออะไร มีทุกข์ อะไรบ้างนะ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ เราต้องหาปัญหาและทุกข์ให้เจอว่าคืออะไร ขั้นที่2สอบสวนเหตุแห่งทุกข์ก็คือสมุทัย คือค้นหาวิเคราะห์สาเหตุและต้นตอที่ทำให้เกิดทุกข์ ขั้นที่3เล็งเห็นความดับทุกข์ก็คือนิโรธ คือการที่จะมองเห็นภาพว่าปัญหาหรือความทุกข์นั้นสามารถแก้ไขได้ ขั้นที่4กำหนดวิธีการดับทุกข์ก็คือมรรค คือเมื่อทราบว่าความทุกข์นั้นจะสามารถแก้ไขได้อย่างไร ก็กำหนดวิธีการแก้ไข โดยการวางแผน แก้ไขที่ต้นเหตุแห่งปัญหานั้นให้สอดคล้องกับเป้าหมาย 5. วิธีคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ หรือการคิดแบบเชื่อมโยงหลักการและความมุ่งหมาย เป็นวิธีคิดในระดับปฏิบัติการหรือลงมือทำ คือการที่จะกระทำการต่างๆต้องรู้และเข้าใจถึงหลักการและความมุ่งหมายของเรื่องนั้นๆเสียก่อนว่า จะกระทำไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ดำเนินการหรือลงมือปฏิบัติสิ่งนั้นให้ได้ผลตามความมุ่งหมายที่กำหนด หากกระทำโดยที่หลักการและความมุ่งหมายไม่สอดคล้องกันนะคะ การกระทำนั้นก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาการทำงานหรือการดำเนินชีวิตก็ตาม ดังตัวอย่าง เช่น นักเรียนต้องการได้ผลการเรียนเกรด 4 แต่ไม่ขยันเรียนหรือเรียนบ้างเล่นบ้าง นักเรียนก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าหากตั้งใจเรียนหมั่นค้นคว้าหาความรู้ทบทวนสิ่งที่อาจารย์สอนเสมอ นักเรียนก็จะประสบผลสำเร็จในการเรียน ได้ผลการเรียนเกรด 4 ตามที่ต้องการ 6. วิธีคิดแบบคุณโทษและทางออก สิ่งทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีทั้งคุณและโทษ ไม่มีสิ่งไหนที่ดีหมดทุกอย่าง และไม่มีสิ่งไหนเสียไปหมดทุกอย่าง อยู่ที่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมีคุณหรือโทษมากกว่ากัน ดังคำกล่าวที่ว่า คุณอนันต์โทษมหันต์ การมองสิ่งต่างๆให้เห็นทั้งด้านดีและไม่ดี หรือคุณและโทษ เป็นวิธีการคิดแบบถึงที่มองสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เน้นศึกษาและยอมรับสภาพความจริงของสิ่งนั้นๆในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดี เพื่อให้รู้และเข้าใจอย่างถูกต้อง ดังตัวอย่างเช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ มีทั้งคุณและโทษ บางคนคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ เพราะอำนวยความสะดวกในการสื่อสาร จำเป็นต้องมีและเห่อไปตามสมัยนิยม ยี่ห้อดังราคาต้องแพงๆ รูปลักษณ์สวยงาม และรุ่นที่ทันสมัยเสมอ โดยไปสักพักก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะของเก่าตกรุ่น คนเช่นนี้จะหาความสุขในชีวิตได้ยาก เพราะเขาต้องวิ่งตามวัตถุตลอดเวลา และไม่สามารถ วิ่งทัน คนเช่นนี้มองเห็นแต่ในแง่ที่เป็นคุณของโทรศัพท์ จนขาดไม่ได้ ดังนั้นโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยนะคะจะมีทั้งคุณและโทษ ถ้าเรารู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ นะคะ มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา แต่ถ้าเราใช้มันมากเกินไป ผลเสียที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเรา ดังนั้นให้เราหาวิธีการ ว่าถ้าในกรณีเราใช้โทรศัพท์มากเกินไป เราควรจะแก้ไขอย่างไร ก็คือโดยการหาทางออก แล้วเมื่อนักเรียนหาทางออกได้สำเร็จ ปฏิบัติตามทางออกที่นักเรียน คิดไว้ จะทำให้การใช้โทรศัพท์นั้นเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ 7 วิธีคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม เป็นวิธีคิดแบบตัดและบรรเทาตัณหาตัดทางไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจ เป็นการคิดที่พิจารณาเกี่ยวกับปฏิเสวนา คือการใช้สอยหรือการบริโภค ปัจจัยสี่ คืออาหารที่อยู่อาศัย เสื้อผ้ายารักษาโรค ไม่ให้จิตใจตกเป็นทาสของวัตถุ คุณค่า จำแนกเป็นสองประเภทคือ 1. คุณค่าแท้ หมายถึงประโยชน์หรือคุณค่าของสิ่งที่สนองความต้องการของชีวิตโดยตรง มนุษย์จะนำมาใช้แก้ปัญหาของตนเองและผู้อื่น คุณค่านี้ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องตีความหรือตีค่า 2. คุณค่าเทียม หมายถึงประโยชน์ของสิ่งที่มนุษย์กำหนดในสิ่งนั้นๆเพื่อปรนเปรอ สนองความต้องการที่เป็นตัณหาของมนุษย์ ดังตัวอย่างเช่น บางคนจะรับประทานอาหารต้องดูว่าอาหารชนิดนี้ร้านนี้ได้รับการการันตีความอร่อยจากนักชิมที่มีชื่อเสียงหรือไม่ แทนที่จะดูว่าอาหารชนิดนี้มีคุณค่าของอาหาร เพียงพอหรือไม่ จึงมักเห็นว่าผู้ที่นิยมรับประทานอาหารด้วยคุณค่าเทียม อย่างเช่น ขับรถไปไกลๆถึง 200-300 กิโลเมตร เพียงเพื่อไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวชามเดียวหรือทานอาหารเพียงมื้อเดียว ถ้ารู้จักคิดแบบคุณค่าแท้ คุณค่าเทียมจะไม่มี พฤติกรรมเช่นว่านี้ 8 วิธีคิดแบบอุบายปลุกเร้าคุณธรรม เรียกง่ายๆว่าวิธีคิดแบบเร้ากุศลหรือคิดแบบกุศลภาวนา เป็นวิธีสกัดกั้นหรือบรรเทา และขัดเกลากิเลสส่งเสริมความเจริญงอกงามแห่งกุศล นั่นคือ การคิดดี คิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมสัมมาทิฏฐิ ก็คือปัญญาอันเห็นชอบ ดังตัวอย่างเช่น ความตาย เวลาเราพูดหรือนึกถึงเรื่องของความตาย ส่วนมากคนมักจะไม่สบายใจ จึงพยายามเลี่ยงไม่พูดถึงเสีย ถ้าคิดเป็นเรา ก็อาจเอาความตายนี้เป็นเหตุแห่งการทำดีได้ เช่น คิดว่าชีวิตเรานี้ไม่นานก็จะตาย ไม่มีใครรอดพ้นจากความตายได้ เมื่อคิดได้ดังนี้ เราก็จะนั่งหน้าตั้งตาทำบุญกุศลไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในกรณีอย่างนี้ การคิดถึงความตายเป็นสิ่งดี เพราะคิดแล้วปลุกเร้าให้มีฉันทะในการทำความดี 9 วิธีคิดแบบเป็นอยู่ใน ขณะปัจจุบัน เป็นวิธีคิดแบบมีปัจจุบันธรรมดาเป็นอารมณ์ คือ การคิดแบบเป็นอยู่ในขณะปัจจุบันมิได้หมายถึง ไม่คิดถึงอดีตและอนาคต อดีตคิดถึงได้แต่คิดในแง่ของการเป็นบทเรียนมาปรับปรุงปัจจุบัน และคิดถึงอนาคตเพื่อวางแผน หรือกำหนดเป้าหมายซึ่งเชื่อมโยงจาก ไปจากปัจจุบัน คนที่คิดถึงในอดีตปล่อยชีวิตให้อยู่กับเรื่องราวในอดีต หรือคำนึงถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้า สิ่งที่ยังมาไม่ถึงย่อมเป็นคนที่ไม่มีความสุข การคิดแบบ เป็นอยู่ปัจจุบัน นี้นะคะ ก็คือการมีสติอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ดังตัวอย่าง การขับรถ ถ้าขณะขับรถ มือจับพวงมาลัยอยู่ ใจ ย้อนไปคิดเรื่องที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วันก่อน บางครั้งอาจประสบอุบัติเหตุ รถตกถนน หรือชนกับคันอื่นก็ได้ เรื่องของชีวิต ใหญ่กว่าการขับรถหลายเท่านัก ถ้าไม่รู้จักอยู่ในปัจจุบันคือไม่มีสติสัมปชัญญะ ในสิ่งที่ทำหรือคำที่พูด อาจประสบอุบัติเหตุแห่งชีวิตที่เลวร้ายกว่าการขับรถตกถนนเสียอีก จึงควรหัดคิดแบบ อยู่ในปัจจุบันไว้ก็คือมีสติอยู่ตลอดเวลา และรู้ตัวว่ากำลังกระทำอะไรอยู่ 10. วิธีคิดแบบวิพัชวาท แปลว่าการพูดแยกแยะจำแนก แจกแจง แถลงความแบบวิเคราะห์ หรือการแสดงคำสอนแบบวิเคราะห์ วิธีคิดแบบนี้ปัจจุบันเรียกว่าการคิดแบบวิเคราะห์ การคิดแบบวิพัชวาทจึงเป็นการมองและแสดงความจริงของสิ่งต่างๆ โดยการแยกแยะออกให้เห็นแต่ละด้านให้ครบถ้วน ไม่ใช่การหยิบยกเอาด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็มาตีความนะ โดยรวมว่าสิ่งนั้นดีหรือสิ่งนี้ไม่ดี ดังตัวอย่างเช่น สตรีที่เป็นอริยบุคคลระดับโสดาบันแต่งงานกับนายพราน ทุกเช้านางจะตัดเตรียมเครื่องดักสัตว์ให้สามี เตรียมอาหารการกินไว้ ในฐานะ ที่เป็นภรรยา มีคนตำหนินางว่านางเป็นถึงพระโสดาบัน ยังสนับสนุนสามีทำปาณาติบาตคือฆ่าสัตว์นะคะอยู่ ทุกวันนะคะนางจะทำแบบนี้ทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า นางแยกแยะหน้าที่ของภรรยาที่พึงปฏิบัติต่อสามี กับหน้าที่ปฏิบัติธรรมของนางได้ คือ ขณะตัดเตรียมเครื่องดักสัตว์ให้สามีนั้นนะคะ นางก็ไม่ได้มีจิตใจเห็นดีเห็นงามไปด้วย แต่ ยังแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่สามีจะไปจับนะ เพราะถ้าปฏิเสธไม่ยอมทำหน้าที่ ก็จะได้ชื่อว่าปฏิบัติตนเป็นภรรยาที่ไม่ดีมีความบกพร่อง จะเห็นได้ว่านางนั้นได้ สามารถ คิดวิธีการนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้อง โดยแยกประเด็นออกมาว่านางเป็นภรรยาควรปฏิบัติหน้าที่อย่างไร ขณะเดียวกัน นางก็สามารถปฏิบัติธรรมะ นะได้อย่างถูกต้อง โดยการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ขณะที่เตรียมเครื่องมือนะคะก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่สามีจะไปจับ จะเห็นได้ว่านางนั้นรู้จักแยกแยะ หน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ในวันนี้เราก็ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ การเจริญปัญญาแบบโยนิโสมนสิการทั้งหมด10วิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ครู จะให้นักเรียนนะคะ มีภาระงานโดยการให้นักเรียนทบทวนบทเรียนทั้งหมด ที่เรียนมาทั้งหมด10วิธี การคิดแบบโยนิโสมนสิการทั้ง10วิธีนี้ให้นักเรียนไปทำการทบทวน ทำความเข้าใจ ให้เข้าใจอย่างเด่นชัดว่าการคิดแต่ละวิธีนั้นมีวิธีคิดอย่างไร มีตัวอย่างที่ชัดเจน ให้นักเรียนดูแล้วนะคะให้นักเรียนไปทำการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในครั้งต่อไปครูจะทำการสอบ ทดสอบนักเรียนนะคะว่า นักเรียนสามารถ เรียนรู้วิธีการคิดแบบโยนิโสมนสิการไปแล้วเนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใด ครูจะนัดสอบนะคะในคราวหน้าเก็บคะแนนสอบ วันนี้ครูขอยุติการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ